สวัสดีค่ะพี่น้อง ซุ่มซุ่ม มาบ่บอกเพิ่น สิมาแอบเบิ่ง โอ้ยน้องข่อยหลับ เบิ่งแหน่หลับถอดรองเท้ารองซองอยู่ หลับหลับ แพงหลาย โอ้หลับสนิทอีหลี เปิดพัดลมใส่เสื้อแขนยาว อืม ฝันดีบ่น้อ กวนคนนอนสิบาปอยู่เดะเนาะ สบายดีพี่น้อง นั่งสักพักหนึ่งล่ะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยจวม
ซื้อสีมาเฮ็ดผมสีผมให้
บ่
จ้า
เพียง
สีน้ำตาลเข้ม
บ่
อืม ไปลุกขึ้น
ตื่นหมด
ลุกขึ้น
ว่าผู้ใดโอ้ยพี่จวม
<laughs> ไม่อยากจะห้องเสียงดังๆมาเข้าใจ
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีโอ้ยหิบก่อน
<laughs> สบายพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลาย ทั้งหญิงและชายผู้นั่งฟังอยู่ตรงนี้
ปะ เดี๋ยวว่าปานหมอลำไหลาย
<laughs> เอากับลูกหัวลั่นนะมึงน่ะนั่งสักพักหนึ่งได้อพี่น้อง น้องข่อยหากระตื่นจะเบิ่งหน้าคนตื่นไหมเด้อ อุ้ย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  <laughs> วันนี้กินอะไร
หืม
วันนี้กินอะไรทำสีผมเสร็จเฮ็ดสีผมเสร็จไอ้พระแล้วก็อาบน้ำครึ่งชั่วโมงเฮ็ดหมักผมครึ่งชั่วโมงแล้วก็สระแล้วก็หมัก อาบน้ำแล้วก็อาบน้ำล้างผมแล้วก็พาออกข้างนอกโอเค
หืม
ไปเฮ็ดสีผมก่อนพี่น้อง นี่บ่เบื่ออันยา
ไม่อยากเก็บเบื่อเลยล่ะ
เบื่อคือเบื่อเห็ดนี่ล่ะ
หวี
เบื่ออังญ่า
ให้สิไปกินยาเข้าใจแค่เบื่อ
เฮ็ดสง่าบ่ ไปตีเจ้า
เนี่ย เออบอกให้ไหน
หยอก only joking หัวเราะไว้ร่างกายใจแข็งแรงอย่าไปซีเรียสอ้าย มันสิเฒ่าไว้
อืม ครับ หน้าตาอังญ่ามื้อนี้คือสดใสแท้
อ๋อตื่นไหมเนาะ
เอี้ยข่อยได้ไปปลุกเนาะ
อืม <chuckles>
บ่ได้ไปปลูกไปนั่งเล่นทา
ตื่นเกือบเป็น
โอ้ยไปนั่งตั้งโดนนั่งเป็นชั่วโมงนี่ค่ะน่ะถามอ้ายแม่มาเป็นชั่วโมงเลยนี่ไปนั่งถ่าย
ว่า เอาว่ะ
อืม
เออ
นี่เสียงโกนบ่
ว่า ว่าสิ กำลังสิรอเอาถามเลขอยู่
ฮะ
เห็นนอนหลับว่าสิถามเอาเลขอยู่
อ้ายนี่ก็ได้ขาวตะลีก
นอนคักนอนแหน่แท้
ไม่นอนสิเป็นย่างฟ้อนก็บ่เป็นละ
อืม
ดี
อืมถ้าพักผ่อนเยอะๆอย่างเงี้ยหน้าตามันจะสดชื่น ซองกาแฟหลายบ่เทิงห้องเบิ่งแล้วบ่
บัวบ่มี
จริงเหรอ
ไม่มีจ้า
โอ้
No no have
แสดงเนี่ยไหนไหมแสดงว่าไม่ได้กินกาแฟเยอะหน้าตาเลยไม่หมองคล้ำ
อลิเติ้ล
A little easy easy
Easy ผงซักฟอกบ่
อันนี้น้อย
อ๋อ อี ซี ไอ เห็นได้ผงซักฟอกได้ยี่ห้อ Easy Easy
โอ้ย easy กับ attack กันละอ้าย
เอออันเดียวกันล่ะ
ผลจะฮอด
บิ๊ก Excel แด
ว่ารู้จักพร้อม
เซลว่ะ
<laughs> โกกสีอะไรน่ะ
สีอะไรบอกไอ้
ฮะสีบรอนซ์เทาบ่
ตันเครม
เอาสีเทาไหม
บัว
สีเท่ามันเท่าอยู่แล้วมันงอกเลย
แต่อันแต่บ่โกกันเท่าอยู่แล้วก็งอกอยู่แล้ว ก็ยังว่าปกปิดผมงอก
บ่
Yes sir
อย่าพึ่งเลยหน้าเลยหน้า
โอ้ ผมมันเส้นใหญ่มันต้องงอกไว้
อืมอืม เอื้อยเห็นมาโกกผมงอกให้
เริ่มไว้ความ
หึ
ปกปิดความผู้ร้าย
เดี๋ยวเขาว่าสิเว่าจะเว่าก้อนข่อย
เขาไม่มองใส่
บ่ปิดคมให้
โอ้ยอังยาเมื่อกี้ขี่รถไก่มาหมอลำสิง
อยู่ไส
เมื่อน ขาดพ้นท้องเขาจะออกมาเก็บบน
กำลังลำบ่
เออแตกตึมๆคนจอดเบิ่ง
ไปเต้นหน้าห้านได้บ่
กล้าไปเต้นบ่ล่ะ
กา
ถ้ากล้าไปพี่จะพาไป
Up to you ให้
โอ้มันโดดละมันหนาขาวโพดกูมันหนา
แต่บ่กลัวกับผู้ให้อยู่
ฟันฟ้าหน้าดำ
อัตบุ
ฝนตกมื้อวานมื้อก่อนอังยาได้ไปไต่อึ่งบ่
ได้ไปเก็บตะเขียด
ได้บ่
มาสองตัวแล้วมาปิ่งปน พอได้จำอยู่
คือว่าอยากกินต้มอึ่งซั้นดอกหวาบ่ได้ไปไต่อึ่งนำเขาบ่
มัก มักเว้าแต่ต้มอึ่งกับหมกฮวกนี่
อืม เขาคือพากันได้อึ่งกันแตกโคบๆเลยอังยาบ่ไปไต่นำเขาบ่
ไปอยู่แล้วพอท่านอึง
ได้แต่เขียนคากบ่
เลยตะเขียดหน่อยเพราะได้มาต้มปน
<laughs>
แล้วบอกยายดอนว่าจำจำ
อืม
น้ำหม่ำเลยยายจำโปมันสิเบิดเอาไปจำคำหนาน้ำ
อืม <laughs> ยายมองปานผีตองเหลืองเว้ย
เอ้ยหัวหลอกโอบโอบ ดิยาย
เกือบ
อั่น สีรองเท้ากับสีคุณพรีนเปลี่ยนคือสีคือคือกันแท้ครับ
ไปซื้อมาจนหนู
จ้าโอ้ครับ อัน
ซื้อมาบ่ใส่รองเท้าน่ะ
คนมันสะอาดไงสิล่ะ <laughs> แต่รองเท้ามันก็เป็นสิ
บ่ อืม
สะอาดทะลักสกปรก
อ๋อ แม่นอยู่ดอก
กับปีนไหม
อืม
อะชิวไม่มันทำเจ้าของ
<laughs> ห่าขวบเอ๊ย <laughs>
อายอะไรห้าขวบเลยสิมันหันเจ้าก่อน อะชิว
ช่วงรอ รอ
ฮะ
รอสีผมอีกครึ่งชั่วโมงย่างหุ่นหน้าหุ่นหลังอยู่ ไปเตรียมอันนั้นไป ไปเตรียมผ้าไปอาบน้ำล่ะ เตรียมยาสระผม ครีมนวด เตรียมชุดสิเปลี่ยน เตรียมไว้
อัน
หือ อะไร
อันมื้อนี้บ่ได้เอาตะบงเหียนมาให้น้องใส่ติ
อู้เว้าคือหลายปานเพิ่นสิใส่ ใส่อยู่ติ
ที่ใส่ ที่ใส่ไปเต้นหน้าห้านน่ะ
<laughs> บ่มีบ่ให้ใส่มันสิใส่ก็บ่ให้ใส่
ถ้าเต้นนะเพื่อสิไปนั่งเบิ่งสติบ่ได้เป็นรอยได้เย้ย
<laughs> เพิ่นน่ะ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 โอ๊ยคือหลายดอก <laughs> บ่ต้องเป่าสิเป่ามันหยัง เขาใช้เวลาเขาไม่ได้ใช้ว่าแห้งหรือไม่แห้ง เพิ่นเอา
ไปที่เป็นยังเขาใหญ่แล้วแม่พี่จุ๋ม
เพิ่นอั่นย้อมสีผมให้แล้ว เพิ่นเอาไปนั่งตรงพัดลม
Yes sir
สิไปตรงมันเฮ็ดหยังมันใช้เวลามันบ่ได้ว่าแห้งหรือบ่แห้งสิไปล้าง
เจ้าหน้าที่
ครึ่งชั่วโมงผมหนูอะ
ป้า
ไม่
แม่มันเส้นใหญ่
เออ บ้า ปกติในร้านก็สี่สิบห้านาทีอย่างต่ำก็ล่ะเอาครึ่งชั่วโมงก็พอ อีกแป๊บเดียวประมาณสิบนาทีสิบห้านาที
ป้า
ตอนตอนอาบน้ำสระผมขยี้ขยี้สบู่นั่นล้างหน้านะ
แม่นบัว
แมน
แม่นอยู่อ
แมนอีหลีโดยตรง
แม่นอยู่เนาะ
อืม
แทงลูก
เอามาหยัง
อืม
โอ้ยห่มเอามาหยังผู้ใดเอามาใส่
โอ้ยโอ้ยนี่ก็โอ้ย
ห่มผู้ใด
หอมอยู่นี่ละ
ห่มหลายหลายจะเอามาไว้อยู่หยังปานว่าเพิ่นได้ใช้
เจ้าหน้าที่โอ้ยไม่ใช่เลย
เหลืออีกสิบนาทีรอก่อนอย่าไปจับคือสิงามลึกเนาะสิงามมาเด้อบอกพี่น้องเนี่ย
คนงามเลิกเนาะ
เด้สิงามมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ผมสิบ่มีหงอกแล้วสิเป็นสาวขึ้นจักสิบปีเบ้ยเป็นสาวอังยาฮะ
อันเนี้ยเหีย
ติ๊ดอีกหนึ่งที่ได้ละ ไปล้าง โอ้พ่อบอกไปล้างผมลูกปังงางเลยอยากล้างไรสีงามมาเด้อแบบนี้ไปลุกขึ้นไปล้างผม
น่าจะงาม
คุณซองนี้
ให้ยังไงพี่จุ๋มอ่ะน้ำล่าง
สระ สระผม ล้างนะล้างสีผมออกก่อนน้ำเปล่าล้างสีจนน้ำมันใสแล้วมันก็เอายาสระผมสระ
จ้า
โอเคแล้วอาบน้ำพร้อมเอาสบู่ถูขอบผมไล่ผมที่เอบอกว่าไอ้ที่มันดำๆเปื้อน แล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า หอมๆเด้อ เพิ่นสิไปอาบน้ำใส่ผ้าขนหนูลงมาเอาหาสิน
Eating อ่ะต้องจับหมกว่า
เพิ่นเพิ่นอายเพิ่น
After I go เก็บอึ่งมาต้มป่นให้ you you can eating you like
เฮ็ดสีผมแล้วสิไปเก็บต้มอึ่งมาต้มว่าซั่นบัดนี้ กินผู้เดียวแล้วเด้อบ่กินนำเด้อ ช่วงรอเพิ่นอาบน้ำพี่น้อง พี่ไก่กับพี่จุ๋ม นั่งท่าบอกว่าให้อาบ ยองผมดีๆเพราะว่าสีมันติด น้ำหน้าผากน้ำหูเนี่ยเบิ่งจับเวลาอยู่ว่าสิพอสิบนาทีบ่ เสียงโลนน้ำบ่พ่อ โลนน้ำมือสาดสาดน้ำใส่สังกะสี <laughs> อยู่พุ่นอยู่ห้องน้ำพุ่นเห็นบ่
เว้าอยู่ผู้เดียวอยู่
เว้าอยู่บ่ ได้ยินเสียงเว้าอยู่ผู้เดียว <laughs> สิพอสิบนาทีจับเวลาอยู่ คนมักน้ำไปฟังเสียงโลนน้ำดูมันโลนน้ำบ่ โอ้โลนน้ำอยู่บ่บาปพี่น้องอาบอยู่อาบอีหลีอยู่ ล้างจนน้ำมันใสได้ล่ะ
จ้า
สีผมอ่ะ
เดี๋ยวน้ำกำลังไหล
อ่า ล้างสีผมให้มันออกเบิดคักเบิดก่อนแล้วค่อยอั่นสระผมเอาครีมสระผมลง ออกไม้ขาวไม่ลอยเลยเด้อ
ฮะ
<laughs> ครับสันจ้า ไปเบิ่งเนาะ มันนานผิดสังเกต
อืมเองเนาะ ถามห้องถามตัว
อังยา
Where are you?
ไปเบิ่งก่อนด่วนผิดสังเกตว่ามันหลับในห้องน้ำติ โอ้ยเสียงโลนน้ำอยู่ บ่ว่ามันว่าตั้งเวลาจากสิบนาทีนี่มันสิบห้านาทีแล้ว How are you?
I'm fine.
You okay?
Now I ถูขี้ใครออกอยู่
โอ้ <laughs> ป๊าดคือสิเกลี้ยงคักแท้บัดนี้
You know?
โอเค I know.
Understand?
Yeah.
บ้าบอดกันเห็นอาบน้ำโดนทั้งเทียสันดอกก็เป็นห่วง เอาอาบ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 โอ้ยขาวเนี่ยอีหลีว่ะ ป้าดพุ่นน่ะ ขาวพุ่นน่ะโอ้ยขาว
เอี้ยเนี่ย
ขาวผ่องเป็นยองใหญ่
อันเอี้ยเนี่ยแล้วตอนแก้โป้แล้วไปถ่ายเอา
ถ่ายที่ไหนอะไรฉันอยู่ข้างนอกเธออยู่ในห้องน้ำ
โอ้ยเอี้ยเนี่ย
พัดเขียวไปแม่
หาล่อเบิ่งของน้อง
<laughs>
ล้างสายตาสั่นเด้อ เฮ้อ
เน็บเตียวเน็บเตียวไปย่างดีๆเน็บดีๆ